ตอนที่ สิบหก วิธีการทำกราฟ Pie Chart สามมิติด้วย Crystal BI ค่ะ เราจะเลือกใช้บริษัทตัวอย่างนะคะ คือบริษัท Crystal Formula จำกัด บริษัท Crystal Formula จำกัดเนี่ยจะมีรายการ Voucher Invoice บริษัทต่างๆ มากมายนะคะ อยู่หลายเดือน เวลาเราจะทำกราฟเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างหลากหลาย เพราะฉะนั้นเราจึงใช้เลือกใช้บริษัทตัวอย่างค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำกราฟเราจะเข้าไปที่ Business Intelligence ก่อนค่ะ จะเห็นว่า Business Intelligence เนี่ยจะมีอยู่ แปด ระบบด้วยกันนะคะ เราจะเลือกเข้าระบบขายเพื่อเข้าทำงาน จะเห็นว่าระบบขายเนี่ยจะมีเมนูก็คือวิเคราะห์การค้าเมนูเดียวนะคะ เราก็คลิกเพื่อเข้าทำงานเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีให้เลือกช่วงข้อมูลนะคะ ของวิเคราะห์การขาย ก็ช่วงสาขา เรามีแค่สาขาเดียว แล้วก็ช่วงลูกค้า ตั้งแต่คนแรก ตั้งแต่อันดับแรกและอันดับสุดท้าย ชนิดสินค้า ช่วงสินค้า เราจะมาเปลี่ยนตรงวันที่ วันที่ตาม criteria เนี่ย เราจะใช้ดึงยอดขายของสินค้าทั้งปี ห้าสอง มาเปรียบเทียบกัน ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสอง และ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองห้าห้าสอง ค่ะ เมื่อเราเลือกช่วงที่จะช่วงเอ่อช่วงปีนะคะ ยอดขายมาเปรียบเทียบกัน แล้วเราก็กดโอเคเลยค่ะ ทางโปรแกรมก็จะวิเคราะห์ยอดขายให้นะคะ ค่ะ ก็วิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้มาพบหน้าวิเคราะห์การขายอันนี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดค่า x แล้วก็ y ก่อน ค่า x เนี่ยในที่นี้เรากำหนดเป็นชื่อสินค้า y เราก็กำหนดเป็น <coughs> ยอดขายนะคะ แล้วจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยจะมีมากกว่าที่เราจะใช้ทำการ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาคอลัมน์ข้อมูลวันที่ชื่อย่อสินค้า สิ่งที่เราไม่ต้องการเอาออกนะคะ เราก็จะทำการกดค้างแล้วก็ลากขึ้นบน แล้วมันก็จะหายไปค่ะ เราก็จะกดคอลัมน์ชื่อย่อสินค้านะคะ แล้วก็ดึงลากขึ้นข้างบน แล้วเราก็เอาคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขด้วยค่ะ เราจะลบคอลัมน์มูลค่าหลังหักสดส่วนลดออกนะคะ ตามหน้าบิล จะสังเกตว่าตัวเลขเนี่ยจะเท่ากัน สอง คอลัมน์นี้ แต่เราไม่สามารถกดค้างแล้วลากขึ้นบนเพื่อลบได้นะคะ เราต้องมากดค้างตรงนี้ค่ะ ตรง drop filter field here ตรงนี้นะคะ ก็กดค้างแล้วก็กดขึ้น แล้วก็จะลบลงค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าเราได้รายการที่เราต้องการแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปที่ main menu เลยค่ะ ด้านซ้ายบนนะคะ เราคลิกไปที่ Chart Show Chart ค่ะ ระบุหัวข้อนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นกราฟยอดขายของปี ห้าสอง ค่ะ สองห้าห้าสอง นะคะ ชนิดกราฟเนี่ยจะแสดงเป็นบาร์กราฟ แต่เราต้องการเป็น Pie สามดี กราฟนะคะ ค่ะ ก็เส้นแกน x แนวนอนนะคะ ที่เรากำหนดเอาไว้ ก็คือชื่อสินค้านะคะ แล้วก็เปลี่ยน field หลักเนี่ย เปลี่ยน field หลัก จากชื่อสินค้าเป็น เออเออจากชื่อสาขาเป็นชื่อสินค้านะคะ แล้วก็ y ที่เรากำหนดไว้คือยอดขาย ในโปรแกรมตรงนี้จะเรียกว่า data item item นะคะ เพื่อแสดง อันนี้เขาก็เลือกไว้ให้เราแล้วคือมูลค่าก่อน แวต นะคะ ค่ะ เราก็กดโอเคเลยค่ะค่ะ เราก็จะได้กราฟยอดขายของปี สองห้าห้าสอง แล้วนะคะ เราสามารถขยับกราฟเพื่อดูได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ เราจะมาปรับแต่งให้ ปรับแต่งให้มันดูดีกว่านี้ ให้มันแบ่งแยกได้นะคะ เราก็คลิกไปทางด้านขวา คือคุณสมบัติกราฟนะคะ ปรับแต่งค่า ค่ะ เราก็เลือกลงมาดูตรง Export นะคะ จากคำว่า none เราจะเป็นคำว่า all นะคะ ค่ะ เราก็จะได้กราฟที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น แล้วก็กดออกค่ะ โดยการคลิกตรงพื้นที่ว่างนะคะ ค่ะ จากนั้นเราปรับแต่ง Export เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ Export นำเสนอผู้บริหารนะคะ ก็เราจะทำด้วยการ Main Menu เข้าไปที่ Chart เราจะเข้าไปที่ Export เราสามารถเลือกได้หลายไฟล์นะคะ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็น Image เลือก จี พี เจ นะคะ ค่ะ ก็โปรแกรมก็จะลิงก์ให้เรามาที่ Document นะคะ แล้วก็กด Save เลยค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ กด Yes ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็สามารถนำเสนอแก่ผู้บริหารได้ ค่ะ สำหรับตอนที่ สิบหก การทำกราฟ Pie Chart ก็จบแล้วนะคะ